TRITON ตัวพิเศษแรลลี่อาร์ตเหลือคันสุดท้าย คันสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะจ๊ะ กับค่างวด 6,000 ตลอดสัญญา ไปเซลล์น้องเมย์พาลูกค้าดู
ดูรถ
ดูรถนี่แหละอีละ
ใช่ดูแต่รถก็พอไม่ต้องพูด <laughs> เพราะว่ารถมันมีดีของมันอยู่แล้วมันขายตัวเองได้
<laughs> เลขไม่หมื่นโลนะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ารถไม่ป้ายแดงตัวแรลลี่อาร์ตประมาณ
อ่ะ
700,000 เมื่อนี้ไม่แลนหมื่นโล ราคาตกไปประมาณ 300,000 กว่า ไอ้เสมขายอยู่แค่ 399,000 โอ้ย โอ้ รถแลนหมื่นเดียว
แมน
ราคาล่วงไป 300,000 กว่า
แมน
<laughs> โอ้โห เหลือผ่อน 6,000 นะเอ้า ตัวแรลลี่อาร์ตตัวพิเศษ ตัวพิเศษด้วย รถปี 2000 เท่าไหร่เนี่ย ปี 2022
ถูกต้อง
เอาแบตเบิดไว้ละ ไอ้คือลง เอาบ่ติด
เอาแล้วตะกี้ <laughs> เมื่อตะกี้พี่ขับมายังไงอะ
เดี๋ยวมันมีสูตรอยู่
คาเกียร์หรือเปล่า
ไปเดี๋ยวรีวิวรถก่อนเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูเดี๋ยวจะสตาร์ทให้เด็กดู
แล้วเมื่อกี้พี่เอามันลงมายังไง <laughs> ก็ใช่ไง
เหี้ยขับลงมา เอาดูก่อนเดี๋ยวจะสอนวิธี สตาร์ทรถนะเม็ดอาร์คเดิมไม่เฉียวไม่ชนหลังคาดำเป็นตัวท็อปแรลลี่อาร์ตโอ้โหรถใหม่10,000 โลสตาร์ทไม่ติดจะได้เสม นะโอ้ยโพดพูพนดอกมันพังแล้วมันไม่แท้ป่ะเนี่ยเฮ้ย หรือมันไม่ปลอม เอาของแท้ของแท้ดูดิยางยังไม่สึกเลยสติกเกอร์ไม่มีรอยถลอกเลย ไลเนอร์มีหูเจาะไว้ละ
บอมีจ้า liner
บ่มีหูเจาะนะ
สวยๆ
สวยๆขาวขาวขาวสวยหมวยอึม นะไม่มีเจาะ คัดซีไม่มีผุ นะสวยงามเม็ดอาร์คเดิมไม่มีชนตัวพิเศษแรลลี่อาร์ต นี่เห็นไหมไอ้ติ๊กเกอร์อย่าไปลอกมันออกนะไม่ใช่แบบไปลอกออกปุ๊บราคารถเสียเลยนะ
บองามไงเดี๋ยวบางคนบอมัก
จากตัวนี้ 399เหลืออยู่แสนกว่าเท่านั้นไปลอกสติ๊กเกอร์ออกเหลืออยู่แสนกว่านะ
พอสติ๊กเกอร์ออกปุ๊บราคาตกปั๊บ
มันเป็นตัวพิเศษของมันน่ะ นะวันนี้คันนี้สตาร์ทไม่ติดเดี๋ยวจะขายให้ถูกๆรีวิวปั๊บสตาร์ทไม่ติดปั๊บเดี๋ยวขายให้ถูกๆเลยไม่หมื่นโล
ตั้งกล้องปั๊บสตาร์ทไม่ติดปุ๊บ งงมากเมื่อกี้เอารถลงมายังไง มาดูห้องเครื่อง
เอา ห้องเครื่องระบบปลอดภัยด้วยเบรก ABS นะครับเครื่อง 2005 นะคานหน้า L อยู่ครบร่องแก้มเดิมฝากระโปรงเดิม นะเอาสตาร์ทใหม่ที่ลาไปสตาร์ทดิ เหยียบคลัตช์ด้วยนะ ดูเกียร์ด้วยนะ
ไม่ใช่ใส่เกียร์นะ
ฮะ
เหยียบ เหยียบครับ
ได้ไหม
รู้จักคาร์ดเนี่ย
ไม่ได้
สตาร์ทยังเนี่ย
เหยียบแล้ว
เหยียบแล้วก็สตาร์ทตีละ
เหยียบแล้วก็สตาร์ทสิ
ก็เหยียบแล้วก็บิด
สตาร์ทยัง เอาก็สตาร์ทสิ
ก็เหยียบอยู่ก็สตาร์ทอยู่
ฮะ
สตาร์ทสิ
ก็สตาร์ทอยู่มันไม่ติด ก็หนูสตาร์ทไม่ติดไง
นี่ที่มันไม่ติดขั้วมันหลวม พี่สตาร์ทให้ดู
มันบดชึ่งบดแฉ่งให้เมเลย น่ะเห็นไหม
ไม่หมื่นโลพังแล้ว พังแล้วครับพี่น้อง
ขึ้นไวเล่าอีกแน่เลยครับเสียเสม
นี่ มันจะติดได้ไงดูขั้วแบตมันดิเนี่ย มันหลวมยิ่งกว่าอะไรอีกเนี่ย
โมเมนหลวม
หลวมยิ่งกว่าผู้หญิงถูกการใช้งานมาเยอะอีก
อ้าวอ้าวอ้าว
พูดเล่นพูดเล่น
บุยี่นะ บุยี่นะ
หยอกหยอกเอารถสวยๆเดี๋ยวเปลี่ยนแบตให้เดี๋ยวอัด เปลี่ยนเป็นแบตให้ใหม่แล้วก็อัดขั้วให้ใหม่ อ้าวไม่10,000 โล นะรถสตาร์ทไม่ติดซะแล้ว
ใช่
เสียฟอร์มเลย
อ้าวเฮ็ดจังใดบัตรเนี่ย
<laughs> เปลี่ยนแบตใหม่
เปลี่ยนแบตใหม่
<laughs> อ้าวเหลือขายเพียงแค่ 399,000 บาทนะฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0
9,000 บาท
บาทค่างวด 6,000 ตลอดสัญญา
ถูกต้อง
นะตั้งจังหวัดออกได้เบิดครับเหนืออีสานกลางใต้ทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะสนใจรถคันนี้หรือรถคันไหนติดต่อเบอร์เซลล์น้องเมย์
082 ค่ะ 278 2444 เบอร์นี้แอดบ้านเขียวได้ด้วยจ้า
โอเคเมื่อนี้ไอเสียมกับเซลล์น้องเมย์ไปแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ